Mr Rontvgame Rycgamer ซึ่งวันนี้ครับผมจะเล่นเกมมีชื่อว่า มาจาก Minecraft เปิดซีรีส์ชีวิตรอด ในทะเลทรายนะครับ นั่นแหละ นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ อยู่ในทะเลทรายสักอย่างครับ ในกล่องก็จะมีขนมปังครับ ซึ่งเปิดซีรีส์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็สกู๊ปแป๊บนึงครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ มันมีบ่อน้ำที่แบบว่ามันพังปลาปรับพัง มันอยู่แถวนี้อ่ะ ที่นี่ก็ผมจะได้ดื่มน้ำแหละนะครับ ซึ่งเราไม่มีอะไรเลยนอกจากมีเต็นท์ จะต้องมีต้นไม้ครับ มีต้นไม้ ผมจะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรไม่มีอาหารแต่ยังพอมีอาหารอยู่บ้าง ซึ่งมี โอกาสตกสติ๊กมากครับ โอชูก็เค ดีเลย เดี๋ยวขอเก็บผลผลิตแป๊บนึงนะครับ โอเคผมจะเก็บผลผลิตแล้วก็พบโลกตรงนี้เราดีกว่า อ่ะปลูกตรงนี้มันซี่มันซี่นิดนึงก็ รูปแบบทะเลทรายเลยแหละ โฆษณาอีกแก้ลิขสิทธิ์ โอเค ซึ่งเราไม่มีอาหารเลย ซึ่งก็จะมีแค่ขนมปัง เก็บของแล้วกันนะครับ เอาชุกเทงเก็บของก่อน โอเคมามีบ่อน้ำอีกหนึ่งบ่อ ซึ่งบ่อที่มันสะอาดเท่าไหร่ ไม่สามารถคราฟของได้ โอ้ย ไม่สามารถคราฟของได้ จะต้อง มีไม้เท่านั้น โอ้ถ้าไม่มีไม้ก็ ตายแน่ๆเลยอ่ะ อ่ะผมอยู่ในโหมดนี้อีกทีครับ แล้วก็ตาย โอ้ยก็ตาย เชื้อเพลิงไม่มีก็ไม่เป็นไร ใช้แบบว่า มันไม่มีไม้ เขาเก็บผลผลิต กระบองเพชร ว่าจะทำฟาร์มกระบองเพชรอีกที ส่วนตรงนั้นก็คือเรื่องปกติ ถ้าเราออกจากชายเขตนี้เราก็ตายครับ เราก็ตายครับ โอ้โหก็ตายจากกระบองเพชร อุ้ยโอ้โห โอ้ตาย โอเค เดี๋ยวมาทำผลผลิตดีกว่า ถึงแม้ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรก็เถอะแต่ว่าเรายังอยู่ได้อยู่ โอเค ซึ่งทีนี้ก็วางทรายตรงนี้ วางกับเม็ดหนึ่งก้อน แล้วทีนี้ก็เว้นไปอีก หนึ่งบล็อกหนึ่ง เพื่อแบบประหยัดเวลาครับ หน้าตาเอาโอ๊ยโอ๊ย กับตายกับตายกับตาย หาสัก3 อันแล้วกัน ประหยัดประหยัด กับตายกับตายรวมกับตายกับตาย เกือบตาย โอเคเพื่อแบบ